ใช้อะไรบ้างมันง่ายมาก ก่อนมาไม่ต้องช่วยบูนะบูว่ามันสุกปะมามันแห้งมามันแห้งทำไงอะทำไงอะมันง่ายมาก มาไม่ต้องช่วยบูนะ
อย่าลืมซับในเฮ้อย่าลืมซับมันเฮ้อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะ เนื่องจากว่า
เค้กกล้วยหอมเป็นเหตุทุกคนคิดว่าบิวชอบทำขนมทุกคนคิดว่าบิวชอบเข้าครัวทุกคนคิดว่า
ทุกคนคิดว่า พี่เบลชอบทำขนม ซึ่งบูต้องขอเท้าความก่อนนะคะทุกคน อันนี้เท้าคาง จะบอกว่าจริงๆแล้วบิวไม่ค่อยเป็นคนเข้าครัวนะทุกคน เป็นผู้ช่วยได้บ้างบางที
ที่บิวไม่ค่อยชอบในการทำอาหารเลยคือการเก็บของการหั่นการมือเปื้อนการต่างๆ
เพื่อทุกคนแล้ว เรา จัดให้ค่ะ วันนี้บิวจะทำเมนู ข้าวโพดอบ ลงมาพร้อมความตกใจว่า ดิฉันฝากคุณโบซื้อข้าวโพด ตกใจเลยพอดิฉันได้เห็นข้าวโพดฝักแล้วดิฉันอุ่นใจ จะบอกความลับทุกคนอย่างหนึ่งว่าเหตุผลที่ทำโซนครัวนี้ก็
ช่วงนั้นเนี่ยเราจะมุ่งมาในเรื่องของการทำอาหารทีนี้เนี่ยพอทำมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย
ในปีนี้นะคะ เราจะใช้เขาให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ อุ๊ย ค่ะ เราไปเตรียมเครื่องกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปซื้อข้าวโพดดิบแบบนี้มา ดิบนะไม่เอาสุกนะ เพราะเราต้องมานึ่งเอง แล้วเราหักกลางใช่ไหม นึ่ง
ให้มันเป็น
นี่ไม่เท่ากันด้วย หักไป แต่ระวังนิดนึงว่ามันจะเละนะคะ เราก็ได้ข้าวโพดแบบนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ ใช้อะไรบ้างมันง่ายมาก และนี่ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปจับฉลากก็คือนี่แหละจับฉลากแรกเนี่ยของแม่เป็นที่อบไก่แต่ว่าทางนี้นั้นเนี่ยเรามาปรับอะแดปกันเอาได้เดี๋ยวใส่น้ำข้างล่างแล้วก็อบข้าวโพดข้างบน เสียบปลั๊กก่อนมาไม่ต้องช่วยบูนะเดี๋ยวบูจะทำให้มากินเองเปิดมาอย่างนี้ใช้ครั้งแรก บอกเลยว่าตื่นเต้นมากวิธีทำไม่ได้ยากก็ไม่ได้ง่ายนะเทน้ำลงไปแบบนี้นะก็เอาข้าวโพดนะที่เราไปแกะตะกี้เนี่ย
แล้ว
เราเลื่อนไฟไปที่180 องศาละกันประมาณนี้ แล้วก็ไปที่10 นาที
ต้องแดงก่อน
ทำไมมันไม่แดงอ่ะแต่ว่าเนี่ย
ดูดิ
ในนี้โบเลื่อนไปชั่วโมงนึงแต่ว่า
มันไม่เห็นเขียนว่าออนเลย
ห้ามจับบริเวณนี้เลยนะคะเพราะว่ามันร้อนมากเราไป20นาทีนะคะไม่เคยใช้เราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนเวลาที่แบบบิวเคยชอบกินอะไรแล้วบิวชอบมาทำเองหรือเอามาให้มาทำเองเพราะว่า
เวลาที่เราทำกินที่บ้านมันจะแบบมีความแบบเราจะเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหม
เหมือนเค้กกล้วยหอมชีสทุกคนเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะ tie-in กูจะบอกว่าอย่างเวลาที่เราอะไปกินข้าวโพดอบเนยอะ
แต่บางร้านนะเขาก็ไม่ได้ใช้อบเนยจริงๆทุกคนเขาใช้มาการีนอะ
ที่เขาใช้เวลาทำโรตีอะแบบตบตับตบแล้วก็ใส่มาการีนเหลืองๆอะมาการีนมันจะเหลืองๆแบบเหลืองๆอะข้าวโพดมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอะ
ชอบกินกันใช่ป่ะตอนนี้
แต่รู้ป่าวว่าเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก
รู้
ข้าวโพดสุกแล้วก็เนยใช้เนยจืดเกลือน้ำตาลแค่นี้จบเลยแต่ว่าจริงๆวันนี้วัตถุดิบของเราพรีเมียมมากเพราะว่าข้าวโพดของเราเนี่ยใช้ข้าวโพด
ซื้ออย่างดีมาเพราะว่ามันจะเรียงสวยมากแล้วก็
อย่างเนยอย่างเงี้ยก็จริงๆอาจจะใช้เนยถังทองแต่หาซื้อไม่ได้เป็นแบบเนยที่แบบพรีเมียมมากไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยใช้ของลาวลี่นะ
Later.
บัวมันสุกปะ
ไม่สุกหรอก น้ำก็ไม่ร้อน
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยโอ้ให้วางลง
แววขึ้นเอง
ไอ้บัว
เออแววขึ้นเองอะ
เดือดเลยเร็ว Fast and Furious ยังสู้ไม่ได้ เอ้ยเดือดแล้วใกล้เดือดแล้ว ต่อไปนี้จะทำเมนูนี่ว่ะเมนูนั่งเรียนหรอปะ ตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่ลุ้นคืออะไรรู้ปะข้าวโพดมันจะแห้งเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันต้องพรมน้ำหรืออะไรหรือเปล่า นี่ สุกแล้วปะเนี่ยมะ คือไม่รู้เลยว่าเขาใช้วิธีการนึ่งอะเพราะว่าให้มีไอน้ำแต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้มันมีไอน้ำหรือเปล่านะแต่เนี่ยเริ่มมาแล้วเนี่ยไอน้ำข้างล่างเนี่ย บิวก็เริ่มมานะไอน้ำอะ ลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน อุ้ยตื่นเต้นอะมา เฮ้ย มามันแห้งมันง่ายมากมาไม่ต้องช่วยบุนะข้าวโพดอะทำไงอะมันง่ายมากมาไม่ต้องช่วยบุนะมาไม่ต้องช่วยบุนะ ทำไงอะยกขึ้นนะบุยกขึ้นนะอุ้ยอะ
แห้งยังไง
กินเข้าไปเป็นไง
ยังไม่สุก
ความสำเร็จของเรามันอยู่ใกล้แค่เอื้อมดีจริงหม้อนี้นี่จะบอกว่าตะเกียที่บิวตกใจทุกคนดู สีมันนะเห็นปะ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์มาเปิดดิ
จุดแมวเปิด
มาเปิดเร็วมันง่ายมากมาไม่ต้องช่วยบุนะมาไม่ต้องช่วยบุนะ
เปิดยังไงล่ะ
แค่ถ้าเปิดปุ๊บมันคือออฟเลยแค่นี้ อ่ะมาชิมมาชิมเฮ้ยสีเหลืองสวยเลย
ยังไม่สุก
เออว่ะข้างบนสุกข้างล่างไม่ค่อยสุก
ก็บอกแล้วว่าให้คน
นี่บอกแล้วไงว่าคลิปนี้ไม่ให้แม่ช่วยมันง่ายมากมาไม่ต้องช่วยบุนะมาไม่ต้องช่วยบุนะ
เออ
แม่มาช่วยเองไม่นับ มามันแห้งมามันแห้ง ไม่นับ เกตนะเวลาทุกคนในบ้านทำอาหารนะมาต้องเข้าไปแบบจุกจิกจุกจิกนิดนึง
ต้องคอยลุ้นนะ
A few moments later.
มาจ้ามาจ้าเปิดเลยว้าวนี่เม็ดต้องเหลืองสวยทุกอันแบบนี้อุ้ย
ยังไอ้ตรงนี้มันยังขาวอยู่เลยถ้าสุกแล้วมันตรงนี้มันจะไม่ขาว
20 minutes later.
ตอนนี้สุกของจริงแล้ว เออพอจบโอ้
โอเคพอละ
ได้แล้วชิมก่อนว่าผ่านเปล่า
ถูกไหม
อร่อย
ถูกไหมล่ะ
พอแล้วเทมันง่ายมากมาไม่ต้องช่วยบุนะมันง่ายมาก เทเลยเทข้าวโพดลงไปจ้า
คุณ
เลขอะไร
257
257งวดนี้ จะบอกว่าอันเนี้ยดีมากอีเกียแล้วถูกมากเวลาที่บิวทำอาหารอะไรก็แล้วแต่บิวใช้ความรู้สึกในการทำนะคะทุกคนค่อยเติมทีละนิดแล้วค่อยๆชิมไปบิวน่าใส่ประมาณแบบ2ช้อนโต๊ะนะตอนเนี้ย
ใส่ตอนที่ข้าวโพดกำลังร้อนเนาะเนยจะได้ละลาย
อุ้ยหอมมาก
มาชอบชุ่มชุ่ม
อ่ะถ้าแม่ใส่อีกก็แปลว่าเป็นเนย3ช้อนโต๊ะ
ชุ่มชุ่ม
ต่อข้าวโพด3ฝักเกลือใส่ประมาณ1ช้อนชานะทุกคน
เดี๋ยวเค็มนะ นิดเดียวนะมันจะเค็ม
นิดเดียวพอนิดนึงอ่ะใส่น้ำตาลไป2ช้อนค่อยๆเติมแล้วกันเนาะแล้วก็คลุกไปอย่างเงี้ย น่ากินมากหอมอ่ะ ตักให้ทุกคนดูก่อน โอ้โหดูคือจะบอกว่าไม่เคยกินกลิ่นแบบนี้เลยเนาะมันหอมมากเลยมันเนยแท้เนยสดเป็นไง ได้ปะ
น้ำลายยังน้ำตาลลายยัง
อย่าหลายยังน้ำตาลหลายยัง ใส่อีกเหรออ่ะเป็นน้ำตาล3ช้อนโต๊ะแล้วอ่ะ
ไม่หวาน
สูตรนี้ คือทำกับข้าวไม่ค่อยชอบชิมเชื่อเซนส์ตัวเองคือถ้าปรุงเสร็จแล้วมันเป๊ะอาจจะรู้สึกตัวเองเก่งมาก
มันกรอบ กรอบ
หวานนิดนึงไหม เป็นน้ำตาล3ช้อนครึ่งแล้วตอนนี้สรุปก็คือสูตรนี้ข้าวโพด3ฝักน้ำตาล3ช้อนครึ่งเกลือ1ช้อนชา เนย3ช้อนชา
เป็นเมนูง่ายๆนะทุกคนช่วงที่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเอาทำกินเองได้นะ
ใครทำ
ที่เขาขายก็มีนมนมอะไรน้ำนมนม
อ๋อนมสดคาร์เนชั่นไงแต่ว่าอันเนี้ยเราทำอันนี้ไงข้าวโพดอบเนยให้เพื่อนๆดูความแบบ คือทุกอนูต้องเคลือบอะทุกอย่างของเขาเห็นป่ะ มันจะมีความแบบเคลือบกลมกล่อมมาก
แต่ว่าวิธีการที่เราจะกินให้อร่อยคืออะไรปะเราต้องใส่ถ้วยเล็กถ้ากินเป็นหม้ออย่างเงี้ยไม่อร่อย
ไม่มีถ้วยพลาสติกอ่ะ โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ
แต่เป็นนักเที่ยวนะคะถ้านับเราจะรู้สึกผิดกินไปเถอะค่ะ
วันเดียว มาว่าแตกต่างไงหนึ่งเลยคือกลิ่นสองคือความชุ่มฉ่ำเพราะว่าเราใส่เนยเนยมันจะมีความชุ่มกว่า
หอม
ถ้าเกิดใครทำขนมมันจะรู้ดีว่าเนยกับมาการีนต่างกัน
ให้บีบีกินบีบีชอบแน่เลย เสร็จแล้วค่ะเมนูข้าวโพดอบเนย คือแบบมันหอมมากเลยนะมันจะบอกว่าถ้วยนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าหอมหวานแล้วก็มัน ม้าช้อนอย่างเงี้ยมันกินไม่จุใจม้า เป็นข้าวโพดอบเนยที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลยม้า อร่อยอ่ะ มันเป็นรสชาติแบบ
รสชาติใบยาวอะรสชาติแบบเหมือนเราเลิกเรียนแล้วเรามาซื้อกินอะกินเข้าไปคำแรกนะความหอมอะมันตีพุ่งเลยแล้วแบบพอกัดเข้าไปมันกรอบนอกนุ่มในอะ
มันเขาเรียกว่าอะไรมันนัวมันนวลอะแอมาต้องกินแบบเต็มคำตะเกียบช้อนตะเกียบมันไม่จุใจ
อื้อหือ
มันแบบมันอื้อหือแรกมันคือกลิ่นอะ
อร่อยมากเลย มันกรอบอ่ะยอมอ้วนเลย
อือหือ อือหือโอ้ยบ้า
อืมอร่อย
มากินข้าวโพดหน่อยเปล่า ชิมคำหนึ่ง
โอเค
อร่อย นี่บาตายแน่ นี่มีเด็กมาแอบดู ฮะ แล้วนี่ทำอะไรดิ ทำดิ เฮ้ย เอาใหม่ นี่ข้าวคลุกกะปิแม่ที่ทำเช้านี้ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานกินหวานเสร็จแล้วก็ต้องกินข้าว ข้าวคลุกกะปิ
กุ้งเผา
จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยข้าวโพดอบเนยเนี่ย
ไอเดียแรกเนี่ยจะเอาทัฟเฟิลมาใส่แล้วกลัวไม่เข้าก็เลยแบบทำแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ให้รอดก่อนมันง่ายมากมันง่ายมากมามันแห้งมามันแห้ง
อิ่มเลย
เบิกตัว
บีบีกินได้ไหม
ตัว
อุ้ย
ชิมก่อน
พี่สีเหลืองเหมือนข้าวโพดเลยอ่ะนี่จะบอกว่าเป็นอันนี้ข้าวโพดอบเนยที่เป็นเนยแท้
มันมีเนยไม่แท้ด้วยเหรอ
ใช้มาการีนนะ
เนยนี่คือมาจากอะไร
มาจากแมคโคร
อ๋อ ขอบคุณ
โอ้
ทำขายเถอะ หอมเนยมากไม่ปกติมันจะขายตามหน้าโรงเรียน
เลิกเรียน5 บาท 10 บาท
นิ่มและหอมเนยมากเลยเนี่ย
นี่เป็นข้าวโพดอบเนยครั้งแรกของบีบีเลยนะบันทึกไว้นะบีบีรู้ป่ะมันเป็นขนมในตำนานเลยนะ
อุ้ย
อร่อยปะ
ยำมี
ยำ
ยำนี่มันชอบแล้วเนี่ย
อร่อยเดี๋ยวโกจะบันทึกให้ว่านี่เป็นข้าวโพดอบเนย
ครั้งแรก
ครั้งแรกของบีบี
แล้วก็ทำครั้งแรกก็ทำแค่เนี้ย ดูมันทำดิแค่เนี้ย ซื้อเขายังทุกใบใหญ่อยู่นี่
เป็นไง
หอมต้องกินข้างล่าง
ตัวโกไม่ได้
ทุกคน อร่อยมาก
มันร้อนคำนึง
ขอหมดเลยป่ะ
ดูมันกรอกเลย
นั่นน่ะที่หน้าต่างบอกว่าอยู่ที่หน้าต่างไม่ฟังออกมาเลย
นู่น
น่าทำแบบว่ายุค 90 นะขนมยุค 90 นะมีอะไรบ้างทอดเหรอ
ไก่ทอดแล้วก็ราดซอสมะเขือโคตรอร่อยเลยไข่นกกระทา
10 บาทได้
5 ใบ
ประมาณ 5-6 ใบ
แล้วก็มีนี่ไงแพนเค้กที่มันเป็นรูปปะเนี่ยรูปโดเรมอนรูปอะไร
โอ้โหเมื่อก่อนอร่อยมากเคยกินทันบ้างไอ้ ขนมสายไหมที่เป็นถังปี๊บอะ2 ถังอะแล้วมีให้กดแบบว่าเราจะมีลูกศรหมุนอะถ้าได้กินฟรีก็มันจะไปเด้งที่ฟรีอันนึงอะ
โอเคไปค่ะทุกคนบอกเอาไปทำกันนะคะเมนูนี้ข้าวโพดอบเนยแท้ 100% ไปแล้วค่ะ บาย
บ๊ายบาย อ๋อบีบีถือเอ้ง
โอ ยถือเหรอ โอ
มาใกล้ๆมันเลย้
yummy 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 โอ้ yummy
อ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำ
อ้ำมาดูบีบีกินดิ
มันกินจริงจังอ่ะกินอย่างกับข้าวอ่ะ
มันตั้งใจกินมากเลยอ่ะ บ๊ายบายบีบีบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบีบีบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย see you
see you see you เต็มปากอยู่ see you ไปนะโอ้ see you
อ๋อโอเค
<laughs> เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
ที่มาของฟันเม็ดข้าวโพดนะคะเต็มปาก
เก็บก่อนเก็บก่อน